มีการอภิปรายถึงเรื่องของตัวเงินนะครับ ท่านปารมีนะครับ ก็เดินเข้ามาพอดีนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างวิกฤตนะครับ ใช้คำว่าถังแตก ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่ายังครับ ยังนะครับ ผมเคยให้ความมั่นใจว่าสุดท้ายผู้กู้ยืมเนี่ย คนที่มีสิทธิในการเข้าสู่การกู้ยืมในปีที่ผ่านมานะครับ ยังจะได้รับสิทธิ์ของท่านอย่างครบถ้วน ซึ่งตรงนี้ผมยืนยันนะครับว่าไม่ได้ผิดไปจากข้อเท็จจริงนะครับ เพราะทุกคนที่ควรจะได้รับสิทธิ์เนี่ยก็สามารถเข้ามากู้ยืมได้ในรอบปีที่ผ่านมา ไม่ได้มีสะดุดติดขัดใดๆ แต่ผมเองรวมถึงท่านเองก็รับทราบถึงประเด็นปัญหาดี หากพวกผมจะเอาง่ายนะครับ วันนั้นเราก็บอกว่าเราเดินหน้าไปอย่างเดียว เราไม่ต้องไปย้อนหลังให้เขา ใครจ่ายแล้วก็จ่ายกันไป ใครเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ยังคงเป็นหนี้เท่าเดิม แล้วคิดไปข้างหน้าเราก็ปรับเรทใหม่ ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นงานง่ายครับ แต่พอเราปรับวิธีการคิดเราบอกเราย้อนหลังเนี่ย อันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับ สำหรับ กยศ. เองเนี่ยก็งานใหญ่อะนะครับ แล้วมา recalculate ทั้งหมดมันก็เป็นงานที่ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ว่ายืนยันอย่างนี้นะครับ ณ วันนี้เนี่ยผมก็ยังได้รับการยืนยันจากหน่วยงานว่าการคำนวณเนี่ยก็คงจะแล้วเสร็จอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมข้างหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อมีการดำเนินการ recalculate หมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะได้ดำเนินการปรับโครงสร้างให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะได้เดินหน้าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเป็นแหล่งเงินให้เขาไปเดินหน้าในเรื่องของการศึกษาต่อไป ผมยืนยันนะครับ ด้วยกลไกที่เรามีทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป้าหมายสุดท้ายเนี่ยนักศึกษานักเรียนที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษา คนที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว การกู้ยืมอยู่แล้ว และคนที่จะเข้ามากู้ยืมใหม่เนี่ยนะครับ คนที่มีคุณสมบัติตามกำหนดทั้งหมดนะครับ จะต้องได้รับโอกาสในการศึกษาครบทุกราย อันนี้เป็นสิ่งซึ่งยืนยัน ปีที่แล้วก็ยืนยันเช่นนี้ ปีนี้ก็ยืนยันเช่นเดียวกัน